คือมันไม่มีสติยับยั้งไอ้ตรงความคิดมันอารมณ์อันนั้นเนี่ย นะ มันยึดในอารมณ์อันนั้นเนี่ยมันจะอกแตกตายอารมณ์อันนั้นเดี๋ยวนั้นเนี่ย ผลที่สุด ไอ้ความท้อหรือความยอมแพ้ในอารมณ์อันนั้น ก็เลยฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่ตายถ้าเกิดมันไม่ฆ่าตัวตายนะ จะมาเดี๋ยวนี้เนี่ยไออารมณ์ไอตัวนั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันผ่านไปเท่าไหร่ ผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วมันอารมณ์มันก็เลยอันอื่นมันไหลเข้ามาอีกกี่ตัวแล้ว มันก็มีแต่เกิดแล้วก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันก็ไปมันอยู่อย่างนั้นแหละแต่ที่เอธนาที่เกิดแล้วเราจะอกแตกตายพวกมันเนี่ยโดยเราไม่คิดถึงว่าเอ้ยมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าเอาสองเรื่องมาผสมกันนะเจ้าค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาจะฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้ชาติก่อนเขา เคยฆ่าตัวตาย แล้วอย่างที่พระไตรปิฎกเขียนว่าถ้าเคยฆ่าตัวตายแล้วมันต้องฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆ 500 ชาติอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต่อให้เราฝึกสติยังไงมันก็
มันก็แก้ได้
ถอยหลังล้างไอ้ของเก่าไม่ได้สิเจ้าค่ะ
ไม่ มันก็แก้ได้ อบรมดีมันก็ชำระได้
คือสร้างกรรมใหม่หนีไป
ใช่
อาจจะเป็นชาติถัดไปก็ได้ นี่นะคะก็เลย วิธีอธิบายมันมีสองแบบนะคะเราก็บางทีมันขัดแย้งกันเองนะ
แต่คนโดดตึกไม่รู้เขาคิดไงนะอาจารย์เจ๋งใช่ โดดตึกนี่น่ากลัว
เอ้าถ้าเราพูดกันง่ายๆ การฆ่าตัวตายไม่ว่าโดดตึกไม่ว่าอะไรมันก็เสียวหน้าเสียวใจทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะตอนนี้ไอ้ขณะที่มันทำมันมืดบอดไปเลยมันไม่เห็นเลยมันไม่ได้เห็นเลยความน่าเสียวเลยมันเห็นเป็นความน่าเล่นนะอีก เหมือนกับ คนเอาปืนมาจ่อหัวเนี่ยแค่มันไม่มีลูกเราปืนมาจ่อหัวมันก็ยังเสียว แต่คนมันจะฆ่าตัวตายแต่ปืนมาจ่อหัวก็เหมือนเราเอานิ้วมาค้ำหัวเล่นนะ เพราะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายเรามาพิจารณาดูนะ ขนาดเวลาเราทุกข์เราทุกข์จนอกจะแตกตายนะ ทุกข์จนโอ้โหมันจะเป็นบ้าเป็นหลังทุกข์อะไรตลอดจน ขนาดไหนมันยังไม่ถึงกับฆ่าตัวตาย และไอ้คนที่ฆ่าตัวตายมันต้องทุกข์หนักกว่านี้แล้วมันจะทุกข์ขนาดไหนมาพิจารณาโอ้ยเรายังทุกข์ไม่ถึงขนาดฆ่าตัวตายเราจะทุกข์จนอกจะแตกตายอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอ้โหมันทุกข์ขนาดไหนไม่รู้จะแบกไม่ว่าไม่ได้อ่ะ แต่ตอนนี้มันแบกเหมือนเราแบกไว้ไม่ได้แต่มันโง่ไป มันโง่ไปมันไม่คิดว่าเดี๋ยวก็ดับไปแล้ว อนิจจัง ไม่คิดถึงอนิจจังนี่คนเราถ้าพิจารณาไป มันมีอะไรอนิจจัง อยู่ในอนิจจังนั้นแหละเราไม่สามารถชำระมันได้ในปัจจุบันเวลาก็เป็นตัวชำระมันเอง แต่ถ้าเรามีปัญญาชำระมันได้ในปัจจุบันเราชำระมัน ถ้าเราไม่มีปัญญาที่ชำระมันเวลาก็เป็นตัวชำระมันเอง ตามหลักธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตา